กลิ่นแก้วนางผิง โดย วริษฐา กลิ่นแก้วนางผิง 32 บนเรือนใหญ่อันไร้ร่างท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีและคุณหญิงช้อยอยู่เป็นประมุขดังแต่เก่าก่อนเพราะต่างฝ่ายต่างหนีร้อนไปพึ่งเย็นตามแต่ที่ใจแต่ละท่านปรารถนา ท่านเจ้าพระยาพิชัยภักดีก็หลบหนีไปอยู่เสียที่เรือนท่านเจ้าคุณสนองส่วนคุณหญิงช้อยก็หลงอยู่กับรสพระธรรมจนไม่อาจกลับขึ้นมาอยู่เป็นประมุขบนเรือนใหญ่อีกต่อไปเลย บนเรือนใหญ่จึงมีเพียงคุณหลวงขจรกับจิตและผิงที่ยังคงถูกจองจำอยู่ภายในห้องลับบนเรือนใหญ่ ผิงขมวดคิ้วแล้วหล่อนก็มองเห็นแสงแปลบปราบมาตามฝาเรือน ฝาแลบสว่างจ้าตามมาด้วยเสียงพายุพัดค่อนข้างแรงฟ้าร้องคำรามติดๆกันแล้วไม่ช้าฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ผิงถดถอยกายไปติดกับข้างฝาห้องลับด้วยท่าทางหวาดกลัวเสียงโซ่ตรวนดังแข่งขันกับเสียงฟ้าร้อง เสียงบ่าวไพร่นอกห้องลับต่างวิ่งวุ่นช่วยกันปิดหน้าต่างเป็นพลวันแล้วทุกคนต่างเข้ามานั่งรวมกันอยู่ที่กลางเรือนใหญ่ซึ่งมีตะเกียงจุดสว่างเป็นจุดเด่นอยู่ตรงกลางครู่ใหญ่ๆก็มีเสียงของพุทธบ่าวบนเรือนคนหนึ่งดังขึ้น
ยายอ่อนค่ำมืดเยี่ยงนี้แล้วยายหาข้าวปลาไปให้นางผิงมันกินหรือยัง
พุทธถามอย่างห่วงใยต่อผิง แม้อดีตจะเคยถูกผิงหยามเหยียบหากแต่คนเยี่ยงพุทธที่โกรธใครไม่เป็นจึงไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ถูกหยามเหยียบแต่อย่างไร ยายอ่อนตกใจถึงกับยกมือขึ้นทาบอกดวงตาคู่เหี่ยวย่นลุกพองโต
เออ จริงด้วยว่ะข้าก็ลืมไปเสียสนิท เห็นว่าวันนี้ผิงมันเงียบเงียบเสียงไป ไม่อาละวาดเหมือนทุกวัน
อ๋อเพราะเห็นนางผิงมันเงียบๆไป ยายอ่อนก็เลยคิดเอาเองว่ามันไม่กินข้าวงั้นหรือยายอ่อนนางผิงมันก็มีท้องไว้กินข้าวกินปลาเหมือนกันนะ
เออ นางพุทธ เอ็งไม่ต้องมาทำปากมากกับข้าดอกนะ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ช่วยไกวเปลคุณหนูจุกของข้าด้วย ข้าจะไปหาข้าวปลามาให้นางผิงมันกิน ป่านนี้คงหิวแย่แล้ว
ปากของยายอ่อนก็บ่นไม่หุบปาก ร่างอ้วนๆก็พยายามพยุงกายลุกขึ้นยืนแล้วค่อยๆเดินอย่างยักแย่ยักยันก้าวไปหยิบถาดอาหารที่เตรียมไว้สำหรับคุณหลวงขจรกับจิตมาให้ผิงกินก่อนยายอ่อนยังไม่อยากเดินตากฝนไปที่โรงครัวเพราะรู้ว่าถึงอย่างไรคุณหลวงขจรกับจิตคงยังไม่ปรารถนาที่จะกินข้าวปลากันแน่เพราะทั้งสองยังคงหลงไหลอยู่กับเสน่หาที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้แก่กันอยู่ภายในห้องนอน ก้มหน้าเหี่ยวๆลงมองถาดอาหารเห็นมีปลาย่างตัดเล็กๆผักสดต่างๆจากสวนหลังโรงครัวน้ำพริกกะปิและหมี่ผัดที่ผิงโปรยๆกับยายอ่อนมาหลายวันว่าอยากกินแล้วก้าวเดินไปเปิดประตูห้องลับเพื่อนำถาดอาหารมาให้ผิงได้กิน พอบานประตูถูกเปิดออกผิงค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเห็นเป็นยายอ่อนที่กำลังถือถาดอาหารตรงมาทางหล่อนจึงยิ้มเป็นครั้งแรกนับแต่ที่ถูกจองจำยายอ่อนแลเห็นรอยยิ้มจากผิงแกจึงยิ้มรับอย่างโล่งอก
ผิงเอ้ยกินข้าวนะข้ามีหมี่ผัดของโปรดเองมาด้วย
ยายอ่อนบอกเสียงอ่อนโยนผิงค่อยๆขยับกายเข้าใกล้ยายอ่อน
ของฉันหมดเลยใช่ไหมยายอ่อน
ผิงถามเสียงใส ยายอ่อนยิ้มและพยักหน้าแทนคำตอบผิงจึงแผดเสียงหัวเราะแข่งขันกับสายฝนที่เทลงมาราวกับฟ้ารั่ว ยายอ่อนตกใจเมื่อแลเห็นอาการที่แปลกๆไปจากผิงจากที่เคยเอะอะโวยวายอาละวาดขว้างปาข้าวของตรงหน้าหน้ายุ่งเป็นยักษ์มาวันนี้ผิงกลับอารมณ์ดีและดีเกินกว่าเหตุเสียอีกดีเหมือนจะบ้าหรือผิงถูกจองจำนานเกินไปจนสติมันผันเปลี่ยนแปลไป ยายอ่อนรีบขยับเข้าใกล้แล้วยกมือขึ้นจับที่บ่าของผิงเขย่าเบาๆก่อนเรียกเสียงอ่อนๆสมกับชื่อของแกเอง
นางผิงเอ็งเป็นอันใดไปหรือไม่สบายไปหรือเปล่า
ผิงส่ายหน้าหยุดหัวเราะแล้วร้องไห้คร่ำครวญเหมือนใจจะขาดคำนึงไปถึงครั้งก่อนหล่อนเองก็เคยสุขสบายปรารถนาสิ่งใดย่อมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆเครื่องประดับกายงามๆหรือแม้กระทั่งของกินที่ดีๆและเลิศรส มาบัดนี้ทุกสิ่งที่ผ่านมามันได้ผ่านไปราวกับความฝันที่เมื่อลืมตาตื่นจากฝันทุกสิ่งที่ฝันเห็นก็มาลายหายไปสิ้น เคยเป็นที่รักแก่คุณหลวงขจรรักจากคุณหลวงขจรที่เคยมีมอบให้แก่หล่อนช่างเป็นรักที่มากล้นรักเหลือเกินรักจนแทบจะกลืนกินรักยิ่งเสียกว่าฟ้ามหาสมุทร มาบัดนี้รักนั้นได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปราวพายุหมุนและได้หมุนไปอยู่กับจิตจิตที่เคยเป็นหญิงคณิกาหญิงขายตัวและเป็นเมียของบ่าวในเรือนมาก่อน หญิงคณิกามีดีกว่าผิงคนนี้ตรงไหน คิดมาถึงตรงนี้หัวใจที่ระบมอยู่แล้วของผิงยิ่งระบมมากยิ่งขึ้น เคยเกลียดแค้นต่อคุณสร้อยมาบัดนี้ผิงรู้แล้วว่าหล่อนเกลียดและแค้นผิดคนหล่อนไม่ควรทำลายคนดีๆเยี่ยงคุณสร้อยเลยมันคงเป็นบาปกรรมที่ทำร้ายคนดีกระมังผิงคิด แต่อีกใจหนึ่งยังค้านเรื่องคุณสร้อยก็เรื่องของคุณสร้อยสิหากเพลานี้มันเป็นเรื่องระหว่างหล่อนกับจิตดอก ใจมีเอาไว้ตรองสมองมีเอาไว้คิดชีวิตมีเอาไว้ต่อสู้ศัตรูมีเอาไว้เพื่อเพิ่มพลัง พอหัวใจกระหวัดมาถึงตรงนี้ผิงหยุดร้องไห้ทันทีและมองหน้ายายอ่อนอย่างยิ้มยิ้มจนยายอ่อนต้องเกิดอาการอ่อนอกอ่อนใจขึ้นมาถึงแก่ยกมือขึ้นเกาศีรษะดังแกรกๆยังไม่ทันโอทันปลอบกันเลยผิงก็เกิดสงบอาการลงได้เอง
เอ็งไม่เป็นอันใดแล้วใช่ไหมนางผิง
จ้า ฉันไม่เป็นอันใดดอก งั้นฉันกินข้าวก่อนนะ
ผิงบอกเสียงใสยายอ่อนจึงเลื่อนถาดข้าวส่งให้แก่ผิง ผิงก้มหน้ามองถาดอาหารแล้วส่งยิ้มให้แก่ยายอ่อนอีกครั้งก่อนก้มหน้าก้มตาใช้มือเปิบข้าวเข้าปากอย่างแสนอร่อยกับอาหารมื้อเย็นท่ามกลางเสียงฝนที่เทกระหน่ำลงมาหลังคาเรือนมันดังก้องดีนัก
ฉันอิ่มแล้วอร่อยจังเลย
ผิงพูดเสียงใสดวงตาเป็นประกายวาววับคล้ายพบสุขไร้ทุกข์แต่อย่างไร พาเอาคนแก่อย่างยายอ่อนต้องปวดเสียนเวียนเกล้าขึ้นมาทันใดแต่ก็ยังดีกว่าที่ผิงอาละวาดเหมือนทุกครั้งข้าวปลาไม่ยอมกินร้องจะกินแต่ดอกแก้ว
วันรุ่งอยากกินอะไรบอกข้าได้นะข้าจะสั่งให้ยายยิ้มทำให้เองกิน
ยายอ่อนเอาอะไรมาให้ฉันกินฉันกินได้ทุกอย่างแหละจ้า ยายอ่อนจ๋า
ประโยคท้ายของผิงอ่อนเศร้าจนคนฟังอย่างยายอ่อนต้องใจหายมองหน้าผิงอย่างสุดแสนเวทนา
เรียกข้าทำไมหรือนางผิง
ฉันคิดถึงลูกยายอ่อนช่วยพาลูกมาหาฉันบ้างสิจ๊ะ คิดถึงเหลือเกิน
โถช่างน่าเวทนาจริงแท้ ยายอ่อนคร่ำครวญอยู่ในใจเพราะยายอ่อนไม่อาจทำตามที่ผิงขอได้เป็นคำสั่งอันเด็ดขาดที่มาจากคุณหลวงขจร อันที่จริงมันก็ผิดตรงผิงแต่แรกหากผิงจะไม่ทะเยอทะยานจนเกินเหตุรู้จักกับความพอไม่คิดใฝ่สูงเกินตัวต่ำควรเทียบกับต่ำสูงก็เทียบกับสูงอยู่ในสถานะใดก็ควรยินดีในสถานะนั้นไม่ทะเยอทะยานจนเกินขอบเขตสกุลกานำขนหงมาเสียบแซมใครก็ไม่เรียกหง หารู้ไม่ว่าความสุขเยี่ยงอีกาพญาหงไม่มีดอก
ว่าอย่างไรจ๊ะยายอ่อนเหตุใดจึงเงียบไปเล่า ฉันคิดถึงลูกอยากเจอหน้าลูกจริงๆนะจ๊ะ
ผิงวิงวอนเสียงอ่อนดวงหน้างามแต่ซีดเสียวเพราะไร้สุข
นางผิงเอ้ยข้าเองก็เวทนาเองอยู่ดอกนะอยากทำให้ทุกอย่างที่เองปรารถนา แต่ข้าก็จนใจยิ่งนัก
จนใจยายอ่อนพูดเยี่ยงนี้หมายความว่าอันใด
ผิงตวาดแวดเสียงดังจนยายอ่อนต้องยกมือขึ้นอุดหูทั้งสองข้าง ในตาของผิงขุ่นเขียวความคลุ้มคลั่งที่ได้พยายามมาแต่แรกเริ่มลดถอยลงกลายเป็นความเกรี้ยวกราดกลับคืนสู่ผิงในอีกครั้ง ยายอ่อนตกใจยกมือขึ้นทาบกับอกแทนที่อุดหูอยู่ในเมื่อครู่มองหน้าผิงอย่างประหลาดใจ
นางผิงเองเป็นอันใดขึ้นมาอีกเหตุใดจึงเสียงดังกับข้าเยี่ยงนี้ทั้งที่ข้าก็ดีต่อเองตลอดมา
ฉันอยากพบหน้าลูกฉันคิดถึงลูก ยายอ่อนจ๋าช่วยทำให้ฉันได้พบหน้าลูกบ้างไม่ได้หรือจ๊ะ คิดเสียว่าสงสารฉันเถิดนะจ๊ะฉันคิดถึงลูกเหลือเกิน
คราวนี้ผิงเริ่มเสียงอ่อนล้าลงหัวใจเต้นแรงไม่มีใครอีกแล้วหล่อนถอนหายใจยาวหลับตาลงอย่างเศร้าสลดใจ คนเดียวที่เป็นทั้งความรักและความหวังของหล่อนในเพลานี้ก็คงจะมีเพียงลูกลูกของหล่อนเพียงคนเดียว ลูกอันเปรียบเสมือนแก้วตาและดวงใจของหล่อน ใจแทบขาดไปเสียทุกเพลาเมื่อใจต้องหวนคำนึงไปถึงลูก ลูกที่ผิงเคยคิดเสมอว่าเขาต้องเป็นเสมือนโซ่ที่ล่ามหัวใจหล่อนกับคุณหลวงขจรไว้จนแนบแน่นสนิทกันไปจนวันสิ้นลมหายใจ แล้วผิงก็ได้รู้ซึ้งถึงความจริงว่าลูกไม่มีค่าอันใดเลยแก่คุณหลวงขจร คนที่มีค่าต่อคุณหลวงขจรในเพลานี้จึงมีเพียงผู้เดียวคือจิตหญิงแพทย์สยาคนนั้น
นะจ๊ะยายอ่อน จะให้ฉันต้องกราบตีนยายอ่อนฉันก็ยอม
ผิงไม่พูดเพียงปากหากทำจริงค่อยๆคลานเข่าเข้าหายายอ่อนพร้อมกับเสียงโซ่ตรวนที่ดังทุกขณะที่ผิงคลานเข้าหายายอ่อน แล้วเสียงโซ่ตรวนก็สงบนิ่งลงเมื่อร่างบอบบางของผิงหมอบกราบลงที่แทบเท้าของยายอ่อนผ่านให้คนที่หัวใจอ่อนอยู่แล้วต้องยิ่งอ่อนแปรบมากขึ้น ยายอ่อนรีบชักเท้าออก ถึงอย่างไรยายอ่อนก็ยังคำนึงอยู่เสมอว่าแกคือบ่าวไม่ต่างอันใดไปจากผิงที่เป็นบ่าวเยี่ยงเดียวกัน ก้มหน้ามองร่างผิงที่ยังคงหมอบอยู่อย่างทรมานใจอยากทำตามที่ผิงขอหากแต่คำสั่งห้ามจากคุณหลวงขจรยังคงค้างคาอยู่กับใจของยายอ่อน ครั้นแลเห็นดวงตาคู่โศกของผิงความเวทนายิ่งแล่นเข้าจับที่หัวใจของยายอ่อนให้ต้องอ่อนไหวราวใบไม้พลิ้วไปตามกระแสลมที่พัดผ่านมาอย่างรวดเร็วจนยายอ่อนเตรียมตัวไม่ทันและได้ทำลายทิฏฐิของยายอ่อนจนหมดสิ้น จนหมดความเกรงกลัวในอำนาจจากคุณหลวงขจร คนเหมือนเหมือนกันมีสองมือสองเท้าเหมือนเหมือนกันจะต่างกันก็ตรงที่คุณหลวงคือนายยายอ่อนคือบ่าวหากแต่ไม่ว่านายหรือบ่าวเมื่อหมดสิ้นลมหายใจแล้วก็ย่อมนอนอยู่ในที่แคบๆดุจเดียวกันคือโลงศพแคบๆไม่ว่าจะใหญ่โตกันสักเพียงใดยายอ่อนก็ยังไม่เคยเห็นสักคนที่เมื่อหมดสิ้นลมหายใจไปแล้วจะนอนโลงใหญ่เท่าปราสาทราชวัง
ตกลง เอ็งรอข้าก่อนนะนางผิงข้าจะออกไปอุ้มคุณหนูจุกมาหาเอ็งเดี๋ยวนี้
ยายอ่อนบอกเสียงเข้มสีหน้าจริงจังเมื่อมีใจที่บริสุทธิ์เพียงปรารถนาให้แม่ลูกได้พบหน้ากันมันจะผิดอันใดนักหนาเทียวแกจึงค่อยๆพยุงร่างอ้วนๆของแกลุกขึ้นยืนแล้วก้าวออกไปจากห้องลับ ผิงแสยะยิ้มอย่างพึงพอใจความเพียรพยายามของหล่อนได้นำพาซึ่งความสำเร็จแล้วจริงจึงค่อยๆคลานเข้ามานั่งยองๆอยู่ที่ข้างบานประตูรอจังหวะที่ยายอ่อนจะอุ้มลูกมาให้เชยชม แล้วชั่วครู่เสียงแวดๆแหลมๆของจิตก็ได้ดังลอดเข้ามาทางร่องของบานประตูจนผิงสะดุ้งโหยงตกใจ ไม่กลัวเพียงหวั่นใจจะไม่ได้พบหน้าลูก เพียงแค่ได้ยินเสียงของจิตผิงยังมีความเจ็บแค้นแล่นเข้าไปในกายและใจความรู้สึกวาบเข้าไปในหัวใจพยายามยกขาขึ้นหมายจะออกไปตบหน้าจิตเสียให้สมแค้นและต่อหน้าต่อตาคุณหลวงขจรอีกด้วยหากติดตรงที่โซ่ยังคงล่ามอยู่กับขาและมือทั้งสองข้างจึงมีเพียงเสียงของโซ่ตรวนที่ดังอยู่เท่านั้น
ยายอ่อนนั่นจะอุ้มลูกนางผิงไปไหน
อุ้มอุ้ม อุ้มไปให้นางผิงมันเจ้าค่ะ
เสียงยายอ่อนสั่นๆเครือ
ดีพูดออกมาตรงๆเยี่ยงนี้ละดีฉันจะได้ไปเรียนคุณหลวงให้สั่งเฆี่ยนยายอ่อนแต่โดยดีในข้อหาที่ขัดคำสั่งคุณหลวงคุณหลวงห้ามแล้วใช่ไหมว่าอย่าพาเด็กนั่นไปเจอกับนางผิงมันฟังความไม่รู้หรือกระไร
จิตยืนเท้าสะเอวด่าทอยายอ่อนยังไม่เกรงกับเส้นผมสีขาวๆบนศีรษะยายอ่อนแม้แต่นิดโกรธที่ยายอ่อนคิดตามใจผิงควรรู้ควรเข้าใจว่าคนที่ถูกทิ้งสมองไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่นักดอกยายอ่อนควรรู้ไม่ควรตามใจ เมื่อรักกันเห็นใจต่อกันเวทนาต่อกันยิ่งนักยายอ่อนก็ควรรออาญาจากคุณหลวงขจรในไม่ช้า ที่สุดจิตก็สะบัดหน้าจากยายอ่อนแล้วก้าวฉับๆหายเข้าไปในห้องนอนเพียงอึดใจที่ยายอ่อนยังนั่งพับเพียบหายใจไม่ทั่วท้องร่างสูงของคุณหลวงขจรก็ได้ก้าวมาทางยายอ่อนพร้อมกับมีร่างจิตที่เดินจับแขนคุณหลวงมาด้วย
จัดการกับยายอ่อนเสียเจ้าค่ะหลักฐานยังอยู่ในอ้อมกอดของยายอ่อนเลยเห็นไหมเจ้าคะคุณพี่ยายอ่อนอุ้มลูกนางผิงพร้อมที่จะพาให้ไปพบหน้ากัน
จิตจีบปากจีบคอยุยงอย่างเห็นผลทันตาคุณหลวงขจรโกรธจนตัวสั่นเทิมดวงตาคู่คมกริบมีแววดุดันใครก็ได้ไปเรียกไอ้จันมาบนเรือนทีแล้วให้มันลากตัวยายอ่อนไปเฆี่ยนเสียให้สะใจในข้อหาที่มันขัดคำข้า คุณหลวงขจรกล่าวเสียงเข้มยายอ่อนกลัวจนก้มหน้าตัวสั่นคนหลงมันเป็นเยี่ยงนี้นี่เองเคยเห็นแต่คนที่หลงคนงามแต่นี่คุณหลวงขจรกลับมาแปลกไม่เหมือนผู้ใดหลงคนอัปลักษณ์ทั้งรูปร่างหน้าตาและจิตใจหรือคุณหลวงขจรจะมีใจที่วิปริตแปรปรวนไม่เหมือนกับชายทั่วไป หลงหญิงอัปลักษณ์จนไม่ฟังความจากผู้ใดเว้นเสียจากคนที่กำลังหลงไหลอยู่ ยายอ่อนรู้ตัวว่าบัดนี้ความโชคร้ายได้เข้ามาเยือนแกแล้วคงต้องก้มหน้ารับกรรมเพราะดูท่าทีจากคุณหลวงขจรแล้วคงไม่ฟังความจากยายอ่อนแน่ไม่ยอมรับรู้ถึงเจตนาอันดีจากยายอ่อน ค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างสั่นๆทอดสายตามองจิตเห็นยืนเกาะแขนคุณหลวงขจรแน่นราวชนีโหนกิ่งไม้ใบหน้าคอยแต่จะยิ้มเยาะให้แก่ยายอ่อนท่าทางหยิ่งผยองจนยายอ่อนต้องหวนไปถึงคำโบราณที่ว่าความรู้สอนให้ถ่อมตนหากแต่ความโง่เขลาสอนให้เย่อหยิ่งเยี่ยงกับจิตในเพลานี้ จิตเย่อหยิ่งเพราะหลงตัวคิดว่าเหนือผู้ใดแล้วสักวันหนึ่งจิตจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงตัวอย่างก็มีให้เห็นมาแล้วผิงนั่นไงที่หลงผิดคิดว่าตัวเป็นที่หนึ่งฉลาดเกินผู้ใดที่สุดจุดจบของผิงก็คือความทุกข์ทรมานที่ต้องถูกจองจำอยู่แต่ภายในห้องลับไม่เห็นเดือนเห็นตะวันยังไม่รู้ถึงวันหลุดพ้น
นั่นไงเจ้าคะคุณพี่เจ้าขา ไอ้จันมันมาแล้วเจ้าค่ะ
จิตจีบปากจีบคอพูดเสียงอ่อนเสียงหวานคุณหลวงก้มหน้ามองจิตแล้วยิ้มอย่างเปิดเผยก่อนหันหน้าไปพูดกับไอ้จันและพุทธไอ้จันเอ็งลากตัวยายอ่อนไปเคี่ยนให้หนำใจกูที นางพุทธเอ็งก็นั่งเงียบเป็นพระประธานอยู่ได้รีบอุ้มตาหนูจากอกยายอ่อนไปเลี้ยงซิ พุทธตกใจแต่ก็ต้องรีบคลานเข่าเข้ามาหายายอ่อนด้วยเกรงใจบารมีจากคุณหลวงขจรแล้วประคับประคองตาหนูจากอ้อมกอดของยายอ่อนอย่างทนุถนอมค่อยๆคลานหายไปจากที่ตรงนั้น ไอ้จันเองก็ปฏิบัติตามหน้าที่อย่างไม่ขัดข้องรีบลากตัวยายอ่อนหายไปจากเรือนใหญ่ ไม่นานก็มีเสียงหวายที่ฟาดลงกลางหลังยายอ่อนไม่มีเสียงร้องขอความเมตตาจากยายอ่อนสักคำใจแข็งยิ่งนักคุณหลวงขจรคิดแต่ท่านก็ไม่มีเพลาที่ต้องคิดอยู่ได้นานนักเมื่อมีเสียงหวานๆจากจิตดังขึ้น
คุณพี่เจ้าขา กลับเข้าห้องกันเถิดเจ้าค่ะ อีฉันจะได้บีบนวดขาให้คุณพี่ต่ออีก
จิตออดอ้อนเสียงหวานดวงตาที่เหลือกๆพยายามทำให้ดูหวานฉ่ำอกที่แอนแอนก็พยายามยกให้แอนยิ่งขึ้นเพื่อยั่วยวนใจคุณหลวงแล้วก็บรรลุผลได้ในทันทีคุณหลวงจ้องมองหน้าอกแอนแอนของจิตอย่างเสน่หาจึงรีบประคับประคองจิตก้าวหายเข้าไปในห้องอีกครั้งมีเพียงเสียงกระซิบกระซาบหวานๆจากจิตที่ลอดออกมาทางร่องบานประตู และก็ไม่ต่างไปจากห้องลับที่มีเสียงร่ำไห้คร่ำครวญชวนสงสารจากผิงดังสนั่นลั่นเรือนแข่งขันกับสายฝนนอกเรือนด้วยเวทนาที่มีต่อยายอ่อนและตัวของผิงเองต้องนั่งกอดเข่าร้องไห้อย่างหมดแรง ห้องหนึ่งอันเป็นห้องของคุณหลวงขจรกับจิตช่างเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขสำราญ อีกห้องอันเป็นห้องลับสำหรับจองจำผู้กระทำผิดก็มีแต่เสียงร้องไห้คร่ำครวญทุกเวทนายิ่งนัก ที่กลางเรือนใหญ่ก็มีพุทธที่นั่งอุ้มคุณหนูจุกไว้กับอกแล้วพยายามฝืนใจร้องเพลงกล่อมเด็กทั้งที่ใจยังร้อนรอน